สวัสดีครับ ผมจะเล่าปัญหาให้ฟังนะครับผม เพราะว่าผม live stream กระตุกมากนะครับผมก็เลยซื้อ CPU จาก JIB แล้วเขาโทรมาพอดี <laughs> นี่คือเล่นไม่เต็มจอแล้วนะ ยังจะอุตส่าห์ร้อยอ่ะนะจะใช้ AMD หรือ Intel ดีวะเนี่ยเปลี่ยนเป็นใช้ Intel เลยดีกว่ามั้งโอนเงินธนาคารของฉัน สั่งให้เห็นกันเลยว่ามัน3 ชั่วโมงจริงว่ะ ให้ออกใบกำกับภาษีด้วยส่งฟรีค่าจัดส่ง0 บาท ยืนยันสั่งสินค้าปุ๊บรอสักครู่ อันนี้ขอปิดไว้ก่อน สวัสดีครับผม จากไหนนะครับ อ๋อครับผมครับผมครับผม ครับ ครับผม ครับผมรับครับผม ก็พอ ก็เข้าซอยคูบอน6มาใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงมาตามทางอย่างเดียวเลยครับผม พอเจอแยก5นะครับผมก็คือมันจะมีป้ายที่เขียนว่าแยก5นะครับผม ให้ตรงมาครับผม ตอนถึงแยก5นะครับผมก็โทรมาหาผมก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะออกไปรับ ครับผมถึงป้ายแยก5แล้วโทรหาผมนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับผมก็คือ ผมซื้อ CPU แล้วก็บอร์ด ram เป็นที่เรียบร้อยก็คือ i5 นะก็คือประมาณว่า 9400F นะครับผมก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทประมาณนี้แล้วก็บอร์ดก็รวมของเบ็ดเสร็จประมาณ 15,000 พอดีเป๊ะนะครับผม 14,700 นะแล้วตะเกียก็คือเป็น Messenger โทรมานะครับผมแล้วก็ผมจะเอาไอ้นี่ให้ดูนะครับผม message ที่ผมจ่ายตังไปตะกี้นะครับผมนี่นะครับผม ผมจ่ายไปเวลาประมาณตี 3นะครับผมนี่ อันนี้มองไม่เห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะให้นะแล้วก็ นี่ 15,000 4,700ก็ประมาณ 16,000นะครับผมนี่ผมจ่ายไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วเขาจะมาส่งให้ถึงที่บ้านประมาณ6 โมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า6 โมงประมาณ6 โมงเนี่ยเขาจะโทรมาแล้วก็ได้รับของหรือเปล่านะครับผมโอเครอกันอีกทีนะครับผมซึ่งเวลาตอนนี้ประมาณตี 3:51นะครับผมสั่งไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมในขณะที่ผม live stream อยู่ แล้วเกม Division เนี่ยมันกระตุกมากนะครับผมเพราะว่าผม live stream จ้ะ และนี่คือเขามาแล้วนะครับผมนะผมรออยู่หน้าบ้านนะครับผมเข้ารถวีโก้มาส่ง นะฮะตอนนี้เวลาประมาณตี 5นะครับผม ให้ดูนาฬิกานะครับผม นี่ประมาณตี 5นี่ นะ นั่นไงรถมาแล้วนะครับผม นี่นะครับผมรถมาแล้ว นะ รถมาส่งของนะ
แป๊บนึงครับ
<laughs> ส่งก่อนเวลาดีกันเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นสินค้าหน่อยนะครับ
อ๋อนี่ ครับผม
ปิดงานครับ
ผมมองไม่เห็นเลย เปิดไฟก่อน คือกำลัง stream อยู่แล้ว CPU มันนี่มัน 100%
อ๋อ
คือ CPU มันเก่ามากครับผมตั้งแต่ปี 5 ปีที่แล้วเลยนะ stream แล้ว CPU มันขึ้น 100% แล้วมันกระตุก
ต้องนะครับ
ครับผม <laughs> นี่มาเป็น AirDrop เลย <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
นะขอบคุณครับ
นี่นะครับผมคือ AirDrop นะครับผม มาจริงๆนะครับผม นี่ข้างนอกยังมืดอยู่เลยนะ นี่ ดู นี่ JIB ครับผม มาจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหาว่าจัดฉากนะครับผม เรามาดูของข้างในเลยกันดีกว่านะครับผมว่าของจริงเปล่าโธ นี่ผมสั่งจริงๆนะ จะได้มีของ3อย่างนะครับผม อ่ะ แล้วนี่คือแพ็คข้างในนะครับผม ของจริงๆ โอ้โห แล้ว ที่กันกระแทกแม่งโคตรเยอะเลย <laughs> อันนี้นะครับผมที่ผมสั่งไป3อย่างนะ มี อันนี้นะครับผม นี่ Core i5 9400F นะครับผม นี่ 9400F จริงๆนะครับผมเนี่ย i5 Gen 5 ไอ้ Gen 9 นะ นี่ Core i5 ของแท้นะ โอเค แล้วก็จะมี ram นะครับผม ram 2 ตัว 16 กิก นี่เป็น DDR4 แล้วนะครับผม XMP Certified นะเป็นของ HyperX นะครับผม นะ อันนี้แล้วก็ อีกตัวที่ขาดไม่ได้คือ เจ้าตัว mainboard นะครับผม เอ๊ะเหมือนกับว่าเขาแกะของ แกะมา ด้วยนะเช็คของชัวร์นะ ก็มีของ นี่เป็นบอร์ดประมาณตัวประมาณ 4,000 นะครับผม ก็เป็นรุ่นZ390A Pro ของ msi นะครับผมเนี่ย สรุปเลยนะครับผมว่า เขาไม่ได้โม้นะครับผม คือ ตอนแรกสั่งแล้วก็ส่งภายใน 24 ชั่วโมง ก็คิดว่าเขาจะส่งภายในแบบตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะผมถ้าไม่ใช่ส่งด่วนนะ นี่คือไม่ได้ส่งด่วนนะเว้ย คือ สั่งตี 3:30คือได้ตี 5ก็ ภายใน 3 ชั่วโมงอะ่ะ นี่ไม่ถึง 3 ชั่วโมงด้วย นี่ 2 ชั่วโมงมั้งชั่วโมงกว่าๆด้วยซ้ำชั่วโมงครึ่ง คือได้ของแล้วอะคือแบบสั่งตอนดึก ไม่ใช่ไวรัลนะครับผมที่พี่เขาแชร์กันมาแบบพี่เขาโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย คือของจริงของจริงจริง confirm นะครับผม เดี๋ยวประกอบคอมเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย